<chuckles>
โอ้ย สวัสดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
<laughs>
ลุงแม่เปิดวาร์ปหน่อย
เย้
เอ้า
ย
ทำไมแย่วะที กลับไปแล้วก็ไม่มีวาร์ปตัวเองเฉย
ป่านนี้เขาเลเวลห้าสิบกันแล้ว
ไอ้วาร์ปคุณนั่นแหละ <laughs>
มาแล้ว เข้ามาแล้ว รอคุณคิมเนี่ย รอคุณคิมได้มา boss fight เนี่ย
ดูดิถึงบอสแล้วเนี่ย
ผมถึงขั้นห้ามทุกคนนะ ไม่งั้นนี่ถ้าผมไม่พูดนะ โอ้ลุงตู้เดินเข้าไปคนแรกเลยอย่างเงี้ย ผมจะลุยกันมานานแล้ว
เอ้ย เขาผ่าลูกน้องกันหมดแล้วนะไม่รอมเลย
ลุงตู้แต่งตัวเหมือนนี้เลย เหมือนพวกเปอร์เซียเลย
ไม่ไอตอนไอตอนที่หลุดอ่ะหลุดหน้าห้องบอส
แล้วถือดาบคาตาน่า เหมือนเหมือนสมัยตอนที่ลุงเล่นเลย หน้าตาเหมือนกันเลย ไหนที่หันหน้าหน่อยดิอยากเห็นหน้าว่ะ
อืม
เฮ้ยโล่แม่งเท่ว่ะ
เปิด
โล่ตาช่าง เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเฮ้ยคุณเดินมาก็ได้นะ
ตุลาการคือ
มันอยู่ข้างๆนี่เองให้แต่เข้าว่ามาก็ได้ ใกล้กว่า นิดเดียวเอง มันอยู่ใกล้นิดเดียว
มาแล้ว สวัสดี
อ่ะโอเค แจก buff แจก buff เอาเฮียไม่แจก buff ก่อนเนาะ
มาแจกแล้วแจกแล้วผมแจกแล้ว
เนี่ยคุณจะต้องไปตีไททันตัวนั้นแล้วนะ ไปลุย
เฮ้ย
let's go
มันตัวเหี้ยเนี่ย เฮ้ยมันตีกันเองอะอ๋อไม่ใช่
เร็ว ทีแทงทีแทงอ้าว
อ้าวไปไหนอะ
ไปละ นี่ไง ตีไอ้นี่แทน
อ้าว
เทลคาย เทลคิน
เฮ้ยนี่มันทอกิส
จอกไอเนี่ย จอกบอกเลย
นี่ไง โดนเอ็นสแนร์พวกโง่เลย
เออเฮีย skill แม่งโกงสัตว์
<chuckles>
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ของดี ใครใส่ได้นี่เอาไปเลย
โอ้โหอะไรเนี่ยเคสเทค
เฮ้ยของฟ้าอะไรอ่ะ
รู้
ดูก่อนนะ
ของฟ้าคืออะไร
ไหนวะ ใครเก็บไปอ่ะ
ใครเก็บ เออ ใครเก็บไปของฟ้า
ผมอะ
<laughs> กูนึกว่ากูเก็บไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
ลุงตู้เปล่า
ตู้เทออกมา
ตู้ขอดูหน่อย
อ๋ออ๋อ
ตู้คายออกมาเดี๋ยวนี้
ผมเอง
คืออะไรอ่ะ
Cover of Night Deck Strength ไม่รู้เสื้อเสื้อ
อ่าเดี๋ยวผมดูให้ว่าใครเหมาะกับใส่
แล้วก็
เฮ้ยลูตู้ใส่
โอ้โห ลุงตู้นะเลยโลกมาสเตอรี่
ไงเลย
ใช่เลย
เออ
เอาลุง ตู้แท้ๆเลย
Strength in Bleeding Damage โอ้โหเหี้ย
เออลูตู้ทั้งนั้นเลยไททันกับบิดเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย Strength สามพัน <laughs> ไอ้
<laughs>
โอ้ย
สัส
ใส่เลยใส่เลยของดี
นี่มันอะไรครับเนี่ย
ไหน
ชาตินี้จะใส่ได้หรือเปล่า
ทำมันอ่ะไหน
Strength สามพัน
เอ้ยลุงคิมแม่งแต่งตัวใจเกเรสัตว์ ไป
Strength สามพันโอ้โห
ลุย เราจะไปตีไอตัวเมื่อกี้ละ
กูเชี่ยไม้กอด
ไอ้เหี้ย
เราจะไปโอลิมปัสละ โอลิมปุสละ
พิเกิลออฟโคนอสเชี่ยของเล็ก
โอลิมปุส
เนี่ย
พร้อมนะ
อืม
ความโหดของมอนที่นี่มันจะต่างจากที่ผ่านมาลิบลับ
เฮ้ยทำไมผมเข้าวาร์ปกดเย็ดเอาไอ้ที มันโหลดช้า
ราวฟ้ากับเหว
เฮ้ยอะไร
ฟ้าก็ อยู่สูงเกินไป
เฮ้ยทำไมเลือดเลือดผมลดลงทีละนิดทีละนิดโดนออร่า
มันมีตัวสูบเลือดไงไอ้เหี้ยเหี้ยใครตายใครตาย
อ้าวเรียบร้อยลิงละลิง
เฮ้ยค้างค้างอ๋อ
ใครตายนึกว่าไอ้ทีตาย
ลิงละลิง
ลิงละลิงละลิงละลิงขออัพ
โดนอีกแล้ว
skill แป๊บหนึ่ง
ลิงละลิงมาเปิดวาร์ปละ
ลิงละลิงวิ่งมา
ลิงละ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 ลิงจบแลนติสสองพันยังไม่ถึงเลยมั้ง <laughs> มันเป็นแบบของแบบโจ๊กๆอ่ะเอ้ยเปิดน้ำพุได้ละ
โจ๊กโจ๊ก
ลิงละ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 ลิงตีแน
แล้วก็ตก่
สัตว์อุ้ยเหี้ยแม่งดึงค่าเฮดมาเฉย ลิงละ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 ลิง
เฮ้ยทำไมบางทีผมก็ตีเป็นพันบางทีผมก็ตีนิดเดียว
ตีอะไรนะ
บางทีผมตีมันเข้าเป็นพันเลยบางทีแม่งก็ตีนิดเดียว
ติดคีไงติดคีไง you know critical damage เอ้ยมีโนทอร์หลอดมา
เออ ไม่ เนี่ย เนี่ยขี้ขี้สี่ร้อยสามร้อยเก้าร้อยเงี้ย
เหรอ ไม่รู้ละโอเคงั้นก็ ลุงก็ไม่สามารถอธิบายได้เพราะเขาไม่ได้เป็น mechanic ของเกมอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย
อุ้ย
เลขร้อย
รอบหน้า
เหี้ย
เลขเลขร้อยมันซ้อนกันเปล่า
ผมเล่นแล้ว
เออ เราหลอนหรือเปล่า
ไม่นะมัน
เหมือนแบนชีโซน่าอะไรอย่างงี้เปล่า
แยก แยก มันแยกกันออกเลย
แย่งกันออกเหรอ
เออ เนี่ยสองร้อยเงี้ย ตีไปสักแป๊บนะ เนี่ยสี่ร้อย
โทษทีว่าแต่ลุงตีทีละพันว่ะ อุ้ยเหี้ยพวกนี้
เออ
เฮ้ย
ใจแอน
มันทำให้ทุก skill ผม cooldown
ใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย disrupt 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 กูไปแล้ว
มันโหดมันโหดมันโหด มันโหด
ไปแล้ว กูไปแล้ว
มันโอ้โอ้เรื่อยๆเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้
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 ไอ้เอ้ยเจอ้เจอยักษ์แล้ววิ่ง
โอ
นี่มัน
กันชิบหาย
โอ้
มันไม่ติด delay ด้วยมันไม่ติด
ของแสลงสาย้เวทโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ โอ
ของแสลงสายเวท โอ้ โอ้โอ้
นี่ไงมัน
โอ
stun โง่แล้ว
้ โอ
โอ้ ไอ้ skill ไม่ได้อะโดน
้
disrupt เรื่อยๆอะ
โอ้
เออเฮ้ยมี tombstone อีกแล้วอ่ะ ของใคร เรารู้ๆกันอยู่
โอ้ โอ้
เพลงเพลงโคตรเล้าอ่ะ
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ย วิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่งแทบไม่ทันโอ้ย โอ้ยเฮ้ยยาจะหมดแล้วเว้ย
โอ้ โอ้โอ้
ยากูจะหมดแล้วใช้
โอ้
skill ก็ไม่ได้
โอ้
ไอ้เหี้ยกูยิงแล้วกูยิงธรรมดาแหละไอ้สัตว์
โอ้โอ้เรื่อยๆเลย
โอ้ยซื้อยาก่อนได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวกบจบตรงนี้แล้วไปซื้อยาเลยอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่ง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 รอก่อนให้คุณคิมซื้อยาก่อนอ่ะต่อต่อตัวต่อไปเนี่ยไม่มียานี่คือชิบหายแน่นอนเดี๋ยวผมรอนี่
เออ
ยาสองร้อยมานาอีกสองร้อยห้าสิบ
นี่สินะเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ
เอ้ย
<laughs>
ไอ้โหดจริง
มาเยอะก็ไม่กลัวโกโอ
เออมันขัดอ่ะมันขัด
<laughs>
skill อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูต้องว้าไปไหนวะเนี่ย
โอ้ ฉากอันฉากอัน
ฉางอัน
โอ้โว้โว้
มาเยอะกูไม่กลัวหรอกกูกลัวโอ้อะ
โว้โว้ เฮ้ยเราแก๊งผู้หญิงว่ะสองคน แก๊งสาวถึก
เออเออเออ
นี่แจกพับให้ทีกัน ไงล่ะไงล่ะไอ้สาวน้อยมีดคู่
เอ้ย
นะ มีซิกแพคด้วยเว้ย
This is Sparta.
มาเยอะไม่พอพุ่งมาด้วย <laughs> โอ้โห
อืม
มาลุงตู้มาละตู้ standby ละแจก buff กัน แจกให้พร้อม เรามาดูดีกว่าว่าจะมีคนตายกี่รอบเฮ้ยแต่ไม่แน่หรอกเรามากันเยอะอาจจะไม่ตายก็ได้บอสตัวต่อไปมันก็แค่แบบ
อืม
Titan Titan Quest
Bye.
มันคือบอสที่แบบของภาคแรกสุดเลยอะแบบว่าที่ตอนที่ทำเกมใหม่ๆอะเป็น last boss เพราะว่า จุดประสงค์คือให้มาฆ่าไอ้เฮียเนี่ยแหละ
<coughs>
มาแจกบัฟพร้อมแล้วทุกคน
เราจะ Attack on Titan แล้วใช่ไหม
ใช่เนี่ยของจริงละไปลุย
Attack on Titan
เอเรน เอเรนอุ้ยเฮียเอ้ยเอเรน
เอเรนเฮ้ยมันพ่นไฟเหรอกูกลัวที่ไหนอ่ะโอ้ย
เอเรน อุ้ยโคตรแรงไอ้เฮียไฟ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก ไอ้เหี้ย พ่นไฟ
มี กูเห็นสองหลุมแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ไฟอ่ะกูไม่กลัวกูกลัวอุกกาบาตที่ลงมาเนี่ยเฮ้ย
โคตรแรงไอ้สัตว์
ก็บาดตายเลย
ไอ้ไฟเนี่ยกูไม่กลัวเลยไอ้อุกกาบาตเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหสามป้ายสามหลุม
เฮ้
ผมเปิดวาร์ปไว้ให้ละ
ย
ผมเปิดวาร์ปไว้ให้ละ
โอ้
ยังมีผมที่ยังยืนทรนงได้อยู่เพราะผม
อุกกาบาตว่ะ
วิ่งอย่างเดียว ไอ้เหี้ยแม่งถึกสัตว์โอ้ยเหี้ย
โอ
ผมจะต้องไม่ตายผมจะต้องไม่ตายเพราะผมคือ
้ย
ไททันเอ็กแทก
เอเลนเยเกอร์
ไอ้เหี้ยเหี้ยเอเลียนจะตายเอเลนเอเลนเอเลน
เอเลนเยเกอร์ไปตามกูทำไมเนี่ย
กูปั๊มยารัวๆเลย
มันสูบอะไรกูเนี่ย
สูบเลือดไง ซอยผมซอยผมซอยจังหวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ดึงเฮดไปผมจะซอยดึงค่าเฮดออกไปจากผมผมจะซอย เนี่ยลุงลุงแท้งอยู่เนี่ยตีเลยระหว่างนี้
แทง
นั่นแหละไอ้เหี้ย วิ่งมาทั้งกูวะ โอ้ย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 
โอ้สูบเลือดสูบเนื้อ โอ้ยสูบจี้ไอ้สัตว์ไม่ได้สูบเลือดสูบเลือด
ผมซอยอยู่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 ผมซอยไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้ย
ตายแล้วมันจะตายแล้ว
ตีมันตีมันเออ ซอยซอยซอยปักธงซอยเออนั่นแหละปักธงแต่แรกก็จบแล้วชิบหาย
ปักแล้วมันกูดาว
เออ
แตกเออไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยผมเป็นคนเดียวที่ไม่ตายวะ ผมคือ survival
เฮ้ยถ้าผมไม่ถ้าผมไม่แบบลองลอง
ได้
damage มันผมก็ไม่ตาย
โอ้โห หน้าโคตรนานไอสัตว์ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ผมอยากจะลองดูว่าผมแทงไฟได้ไหม
For your aid in stopping
ไม่เห็นจะ
มันไม่ใช่
Typhon.
เท่าไหร่ว่ะลุงตู้อ่ะ
No one would
โอ
เมด
have ever thought that a
้
ไม่เท่าไหร่ลุงตู้บอกไม่เท่าไหร่
human could defeat a Titan.
มาเข้าวาร์ปนี้เลย
เออ ผมเห็นมันพ่นไฟใส่ผมแล้วผมไม่เจ็บไงแต่ผมโดนอุกกาบาตมันแล้วแตกเลยไง
เราจะไปแอคซีแล้วนะครับ <chuckles> โคตรแรง
ตัวสามเอส
สามเดทว่ะเอหมายถึงทั้งไลฟ์สามเดท
อ๋อ
ไม่เฉพาะบอสเนี่ยสามเดทเฉพาะบอสก็ผ่านไปสามเดทโอ้ยแรงจริง
เอาว่ะเอาว่ะ <coughs>
Medea came to.
Main quest update Mysterious Message
I've heard she murdered her own. I cannot get iron.
เรามาแอค ซีกันแล้วโอ้ไวใช้ได้
The price of bronze. You're lucky I've got anything for sale.
เฮ้ย
ดูดิ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
อะไรอะ แอคซี ไง
What I'd give for a cartload of bronze.
เฮ้ยทำไมผมเข้าวาร์ปมา
ไม่เข้าวาร์ปมา
ผมเข้าวาร์ปมาแล้วมาโผล่ตรงวาร์ปเดิมวะ
Word is, imagine that.
เฮ้ย
My son, I would not be surprised.
วาร์ปไหนมาถูกเปล่าลิงละลิงอะไรมากันหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย โผล่เข้าวาร์ปมาแล้วโผล่หน้าดัน
เอามาวาร์ปลุงก็ได้มาวาร์ปลุงวาร์ปลุง
ตีเลย
The arcane arts are no more than remembering secrets that you once knew.
นั้นมันวาร์ป ทีไงปะโถ วาร์ปลุงก็จบแล้วเนี่ย
ไม่ ผมเข้าวาร์ปอันนี้เลย เข้าวาร์ปเกมอ่ะที่ไอ้วาร์ปเหลืองๆนั่นน่ะ
อ๋อแปลว่าบั๊กไงบั๊กเฟรมบั๊กเฟรมจากบั๊กเฟรมป่ะ
เอ๊ะ
Farewell. Name your element. To your nature be true.
เฮ้ย
Yes?
เฮ้ย เอาว่ะกรีกเอาฟิตว่ะ
ว้าว
อืม
ว้าวอุ้ยโห
Come again.
เฮ้ยกรีกเอาฟิตใครจะ ลองเปลี่ยนชุดไหม
Roads not taken. It is decided.
ลีกออฟฟิศ
ทีทีลองก่อนเลยทีเดี๋ยวลุงตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขายของก่อนนี่ของโคตร
Lightning Resistance เฮ้ยแต่มัน Lightning มันเยอะแล้วอะเฮ้ยแต่ถ้าถอดเอานี้ออก
Dissolve your past.
แล้วใส่นี้เป็นไอ้เหี้ยมัน โค
Relearn your future.
อะ ไม่มีกันธาตุไฟบ้างเหรอครับกันไฟกันไฟโอ้เอ้ยนี่ไงไฟ Resistance อะไรอะหมื่นห้าเองเฮ้ยโอเคเอามาใส่แผ่นอันนี้อ่าแล้วเราก็จะมีธาตุไฟที่ป้องกันเยอะขาดสายฟ้าแล้วเราก็อ่าถอยอันนี้มาใช่ไหมแล้วก็เอานี้ขายแล้วใส่นี้อ่าเห็นไหมเราก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยไงโหดปะล่ะ
เราชอบอ้า
อ่า
อ่า
โอ้
มีอะไรต้องอันนี้ไหม
โอ้
อันนี้คืออะไร
กันไฟกันสายฟ้าแต่กันพิษน้อยลง
เอ้ย ไม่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 ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นของเขียวที่ไอ้ของเหลืองที่แม่งดีกว่าของฟ้าได้ไงวะ
<coughs>
มันแอคสี่ไง
May destiny teach you greatness.
เออวะ มันดีกว่าแบบเห็นได้ชัดแหละ แต่มันไม่กันพิษเลยดิ แต่ว่ามันกันไฟฟ้าและกันไฟ แม็กซิมัมเลยอะ Maximum Drive กูซื้อดีกว่า ลองดู อุ้ยเหี้ยแล้วชุดสวยด้วยประเด็น สกิลรีโกคือสกิลอะไรวะ อ๋อ สกิลฮิลไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้หรอก คิดว่าคุณคิมก็น่าจะไม่เอามั้ง คุณคิมเอาไหม ไปไหนแล้ววะ
อืม
คิมเอาเสื้อเสื้อฟ้านี่ไปไหม
อยู่นี่
ถ้าไม่เอาก็ขายทิ้งร้านไป
เสื้อฟ้า เสื้อฟ้าลายดอก
เสื้อฟ้าหน้าดำ
อ่า
อ่า
รีโกรคืออะไร
สกิลฮิลไง คุณไม่ได้ใช้หรอก <chuckles> ไม่ทันฮิลหรอก เชื่อผม คุณบอกเลยว่ามันไม่ได้ทันฮิลหรอก
มันใช้ให้เพื่อนได้ไหม
ใช้เพื่อนได้ ฮิลได้ แต่ว่าไม่ทันหรอก
แหละ
ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ทัน
อ่า
มัน
มันก็ได้อยู่นะเสื้อกรีกแต่มันไม่ใช่
มันโซสโลเกินไป
มันไม่ใช่ผ้าแบบมัดอะ <laughs> มันเป็นชุดอะเอออียิปต์แม่งมัดม้วนมาเลยเฮีย
เก็บไว้ก่อน
The transfer of knowledge.
ไม่สวยใช่ ไหม
Your choices have been made.
ก็ได้ อยู่
ไหนวะ ดูดิดูที
Your
ก็ได้คือ
นี่คือใส่ใช่ไหม
patronage is most appreciated.
เออนี่คือใส่
ก็ได้แปลว่า
ลองถอดดิที
<laughs>
ลองถอดดิ
เนี่ย
Come again.
ถอดเสื้อดิ
เป็นชุดเนี่ย ชุดปกติ
อ๋อ
เออแต่ของอียิปต์เอาผ้ามัดเลยอ่ะ
เชี่ยแม่ง ไม่เท่ไง ของอียิปต์มันแบบได้โชว์กล้ามท้องไง ซิกแพคไง
เออกูเจ๋งสุดแล้ว
เออ อันนี้มันไม่ได้โชว์อ่ะ
ผมใส่ชุดเกราะยังไงมันก็อันนี้อยู่แล้ว
<chuckles> ลุงตู้แม่งโคตรอันนี้เลย
ตัวแบบกล้ามใหญ่
เออ แต่คุณคิมนี่เข้ากับอียิปต์สุดแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งโคตรใจเกเร
<laughs>
ไปกันเถอะคน
ไปไหน ถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
มา ถ่ายอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห สวยเลยไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหน
ชัดเจน เนี่ย ตรง เนี่ย ตรงสะพานเนี่ย โอ้โห นี่แหละกำลังเช้าเช้าแดดรับอรุณ
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
อรุณเบิกฟ้านกบาโกยกิน เอ้า สกิลหาย
พร้อมยืน
เดี๋ยวนะ ผมแจกรับทุกคนกัน เฮ้ย
อีนี่บังกู
เอาไอ้พวก summon ออกไปได้ไหม แม่งโคตรบังเลย
เดี๋ยวนี่ซัมมอน
โคตรบังอะ
นี่ซัมมอนใครเนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ย
ของลุงตู้
summon ลุงตู้
เฮ้ย
แล้วมันเอามันออกไปยังไงวะ
ตู้ ตู้เรียกเมียได้ด้วยอ่ะ
เออ
ได้
เฮ้ย
ไป เอา summon ออกไปหน่อย ถ่ายรูปไม่สวย มันไม่ได้โชว์ความเกเรของใจ
ดูซัมมอนลุงตู้ดิโอ้โหแล้วดูซัมมอนกูดิ
ไป เอา summon ไปขายทิ้ง
<laughs> ขายยังไง
เอาใครมาเปิดวาร์ปตรงนี้วะเนี่ย
เปิดว่าไอ้วันน่ะ
จบเลย
เร็ว ๆ ไป ไปเอา summon ไปตายก่อนเร็ว จะได้มาถ่ายรูปแบบเน้นๆเร็ว
ถ่ายยังไงอะ นี่ไงถ่ายได้แล้ว
ๆ ๆ
สมมติรูตู้มันบังอะ
โอ้โฮไอ้เนี่ยลุงตู้มันบัง มัน มันระนาบเราไม่สวยเรายืน
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
อ้าว
อ้าว
ทำ ทำไงอะ
ผมเสกหายอีกทีนึงหายไปเลย อ้าวมาอีกแล้ว
อ้าวมันกลับ มา <chuckles> เฮ้ย มันฆ่ายังไงวะไอ้ summon เนี่ย เอาไปฆ่าหน่อยมันไม่สวย
เฮ้ยผม
เชื่อผม
ไงหายไปแล้วตอนนี้แหละ
กับลุงตู้ต้องกดไล่ใหม่เว้ย
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละกดเลย
เฮ้ย เราจะได้โชว์ความใจเกเร อยากถ่ายแบบสวย ๆ อะ
It's time
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามกดกดไล่ใหม่
อยากถ่าย กดไล่ไปที่อื่นนะ แต่มันต้องตีให้มันถืออาวุธด้วยไงประเด็น
เดี๋ยวรอครูดาวก่อน
เดี๋ยวนะ
โอเคพร้อมแล้ว
เราจะ เราจะเอา เราจะมองตรงหรือมองข้างอะ มองตรงดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ลุงตู้เขยิบไปทาง ทางขวาหน่อย
ตัวบอกยัง
ทุกครูดาวนาน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ลุง เหี้ยมัน ช่องไฟมันไม่ได้ว่ะ เอ๊ะ มันไม่ได้ว่ะ มันต้องแบบ มันต้องยืนติดกันน่ะ มันต้องยืนแบบติดกันแบบเป็นแพเลยอะ
มันต้องยืนเฉียงเปล่า
อ๋อ เออ คลิกขวาตรง summon เรา ใช่ ๆ กดคลิกขวาที่ summon เราตรงแถบอะ แถบอันนั้นน่ะ แถบนั้นแล้วก็กด กดให้มันหายไป delete อะ ตรงแถบที่มันด้านซ้าย ซ้ายที่เป็นรูปขึ้นมา เป็นเลือด หลอดเลือดของ summon เรา มันน่าจะมีให้กดแบบว่าสลาย summon อยู่
อ่ามี
มีไหม? อ่ะ โอเค จัดการ do it now
หายไปแล้ว
ตู้ เอาเมียออกไปก่อน <chuckles> เอาเมียออกไปก่อน
เก็บเมีย
เมียไม่เหมาะกับเฟรม
อย่าให้เมียอย่าให้เมียได้ airtime
ย้ายเมียก่อน เออ ย้ายเมียก่อน
คลิกขวาที่เลือดมันอ่ะน้องตู้
คลิกขวาที่เลือดมัน แล้วก็กดอะไรนะ สัก remove เหรอ?
อันสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวฟังเสียง
อันสุดท้าย
disband
เดี๋ยวฟังเสียงมันตาย
ใช่
<laughs>
อ้อ
อ่ะมันยังอยู่ทำไมยังไม่ไป
อ้าว ทำไมไม่ตายอะ เฮ้ย
กดยังไง
หมดหน้าที่แล้วเธอ
คลิกขวาที่ชื่อมาทางซ้ายอ่ะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวดูในไลฟ์ลุงตู้ เนี่ยคลิกขวาอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีขึ้นมา แล้วลุงตู้ก็จัดการชกกระเดิฟมันซะ
ชกกระดึง
ชกกระเดิฟมัน อย่าให้มันได้มาขัดขวางการถ่ายรูปของเรา ลุงตู้จะได้ถอดเสื้อใจเกเร ถอดไหม ไม่ถอดหรอก ใส่ก็เท่ดี
ทางซ้ายมีชื่อมันขึ้นว่าเอาแซลมอนน่ะ
มัน ชื่อมัน แถบซ้าย แถบซ้ายบนของจอมันจะมีอยู่อะ ที่มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรายชื่อเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีรายชื่อของ
เลือดมันน่ะหลอดเลือดมันน่ะอ้าว
ยังไงสิ
ต้องมีดิ summon ทุกตัวมันน่าจะสลายได้นะ มีไหม? เออ
โอ้ยเฮียตายตายได้เฮียมาก
สักที อ้าว
ถ้าตายเขาก็เหี้ยเลย
เอ้าเหรอ ลุงตู้ ลุงตู้เหยียบไปอีกนิดนึงได้ไหม? ช่องไฟมันจะได้แบบ เออ เดี๋ยวนะ นึงนะ เหี้ยถ้าแม่งเหยียบแม่งก็เหยียบโคตรไกลเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ลุงรู้แล้วที เออ เดี๋ยวนะ เอ่อ ตรงนี้ดีกว่าวะ ตรงนี้มันมีความ tropical กว่า เอาประมาณไหนดีวะ คิมเหยียบมาหน่อยดิ เอ้ย ทีชิดเข้ามาหน่อยที โอ้ ใครระเบิดอะไรมักหนาวะเนี่ย <laughs>
เอายัง
แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวขอหามุมก่อน
ที่ขวด ขวดมา
ตู้ขวดเฉย เดี๋ยวนะ
ตู้ระเบิดขวด
เอ่อ เอ่อ คุณคิมไปอยู่ข้างตู้ได้ไหม ข้างขวาลุงตู้อะ เออ อันนี้สวยกว่า เรา เราหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไหม
ตกเฉียงใต้
เนี่ยนะ
เนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณมุมผมอะ
เนี่ย
ควันลงเออ
ตู้หัน
แล้วลุงตู้ไปฟัง
ตู้ ตู้หันไปไหนเนี่ย
เฮ้ย คุณคิมเหยียบไปหน่อย คุณคิมซ้อนวงตู้เกิน
ฮะ
เหยียบเป็นขวานิดหน่อย เออ น่ะ โอ้โห กำลังสวยเลย
ตรงเนี้ยนะ
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ คุณคิมไปยิงพลังหรือเปล่า จะยิงพลังเหมือนเดิม ลุงตู้หันมาหน่อย เออ นั่นแหละ กำลังสวย อ่ะ เดี๋ยวตีก่อนนะ เดี๋ยวจะหยุด หยุดตีแล้วบอกนะ ให้หยุดตี เอ้ย บอกหยุดตีแล้วก็หยุดนะ
เออ
ยกเว้นคุณคิมนะ
อ่าอ่า
โอเค หยุดเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันโอเคเปล่า
<laughs>
มุมเดิมๆ เฮ้ย แต่แม่งแสงสวยนะ รอบนี้แสงสวยมาก เอ่อ นึงนะ เปิด stream กัน
เฮ้ย
ไม่ได้เปิดเตรียมไว้
ลุงตู้เมียลุงตู้นอกใจอ่ะมาตอมผม
เฮ้ย
อ่าตายเลย
ตู้แม่ง
ง่วงนอน
เชื่อ เชื่อทิ้งเลยเฮ้ย
ตู้บอก
ง่วงนอน
โหดวะ
เมียไม่รักดี
โหดวะเฮ้ย ตัวหักครึ่งเลย
ทำไมหน้าตามแปลกๆวะ แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าได้ ได้เลย โอเคละ เพราะว่าผมว่าถ่ายอีกมันน่าจะอาจจะไม่สวย แป๊บนึงนะ ผมกำลังข้องใจอยู่ว่าผมปรับ option กราฟิก เออ ก็ high หมด เอ้า วันนี้กูไม่ได้ปรับ low เลยวะเนี่ย กูก็ว่าอยู่ทำไมภาพมันดูแปลกๆ เออ แต่ก็โอเคละ
เออ
อ่ะ ก็ ถือว่าวันนี้ สำเร็จ mission นะฮะ เรามาถึง act สี่ละ
เออ
ถือว่า very good เลย แต่ไลฟ์หน้าอาจจะไปเกือบจบ act สี่ คงไม่ถึงกับจบอะ
อืม
เพราะว่ามันก็ไกลอยู่ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะหยุดไว้แค่นี้ฮะ ปิดไลฟ์ละ เจอกันใหม่ทุกคนที่ติดตามรับชม Titan Quest นะฮะ See you again next time บ๊ายบายจ้ะ
บาย จ้า
อืมสวัสดีครับรอบรอบหน้ามาหลุดใหม่
สวัสดีครับ
เอ้ย